สวัสดีค่ะ กระแสต่างประเทศวันนี้อยู่กับติ๊กผู้หญิงดูบอลค่ะ วันนี้สรุปเรื่องราวข่าวสารแวดวงฟุตบอลกระแสต่างประเทศ ประจำวันที่ เก้า พฤษภาคมค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะข่าวแรกของเราไปที่เรื่องของศึก uefa champions league กันหน่อยค่ะ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะ เราก็ได้เห็นโฉมหน้าผู้ที่เข้ามาท้าชิงแล้วนะคะต้องบอกว่าในเกมนี้ค่ะ ในการเข้าชิงระหว่างทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกกับทางด้านของเรอัลมาดริดเนี่ยมีโอกาสเท่าๆกัน เพราะเกมแรกค่ะที่บ้านของบาเยิร์นมิวนิกจบลงด้วยผลการเสมอ สอง ประตูต่อ สอง ค่ะ ส่วนเกมนี้นะคะต้องบอกว่าทางด้านของทีมเยือนอย่างบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยก็มีโอกาสนะคะ มีกำลังใจที่เหนือกว่านะคะ ได้ประตูขึ้นนำก่อนจากอันฟองโซค่ะในทีที่ หกสิบแปด นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นค่ะต้องบอกว่าทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ย เอ้ย ทางด้านของเอ่อเรอัลมาดริดค่ะ ก็พยายามที่จะเอาประตูคืนนะคะ แต่ท้ายที่สุดเนี่ยยังไงยังไงมันก็ไม่ได้สักทีค่ะ จนทางด้านของทูเคิลนะคะ ไปเจอทีเด็ดค่ะ จากทางด้านของอันเชเอ่อคาร์โลอันเชลตินะคะ ก็เปลี่ยนตัวสำรองลงมา นั่นก็คือโคเชลูค่ะ โคเชลูค่ะลงมานะคะ ก็ทำประตูให้กับทางด้านของเรอัลมาดริดค่ะ ตีเสมอในที่ที่ แปดสิบแปด นะคะ จุดความหวังให้กับเรอัลมาดริดอีกครั้ง แล้วก็ต้องบอกว่าประตูแห่งความหวังประตูที่ทำให้พวกเขาได้เข้าไปสู่การชิงชนะเลิศกับบริษัทดอร์ทมุนด์นั่นก็มาจากทางด้านของโคเชลูคนเดิมนะคะ ที่ยิงประตูเข้าไปในทีที่ เก้าสิบ บวกหนึ่งค่ะ ทำให้จบเกมนี้นะคะ ทางด้านของเรอัลมาดริดค่ะ เปิด เบร์นาบิวนะคะ เอาชนะบาเยิร์นมิวนิกไปได้ที่ สอง ประตูต่อหนึ่งด้วยกันค่ะ ทำให้พวกเขาเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศค่ะ ด้วยสกอร์รวม สี่ ประตูต่อสามนี่ต้องบอกว่าเป็นการเข้าชิงนะคะ ครั้งที่ สิบแปด ของเรอัลมาดริดแล้วนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าในครั้งนี้ค่ะ พวกเขานะคะ จะลุ้นแชมป์ครั้งที่ สิบห้า นะคะ เกมนัดชิงค่ะ จะเกิดขึ้นในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนะคะ เวลาตีสองตามบ้านเรานะคะ ถ้าติ๊กจะไม่ผิดนะในส่วนของเวลานะ ไม่รู้ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนหรือเปล่านะคะแต่จะเกิดขึ้นในคืนวันที่ หนึ่ง พฤษภามิถุนายนอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็การชิงในครั้งนี้ค่ะ เกิดขึ้นที่สนามเวมบลีย์ที่ประเทศอังกฤษค่ะ ก็มาเรารอดูค่ะว่าสถานการณ์ของเอ่อบริษัทดอร์ทมุนด์นะคะ กับทางด้านของเรอัลมาดริดเนี่ย ใครจะเข้าไปเป็นแชมป์คนหนึ่งเนี่ยมีประสบการณ์อยู่บ่อยครั้งเข้าชิงบ่อยมากนะคะ อีกทีมนึงค่ะ ก็เข้าชิงในรอบหลายปีค่ะ ก็มารอดูนะคะว่าการวัดฝีมือของระดับกุนซือนะคะ แล้วก็ระดับนักเตะของทั้งสองทีมจะออกมาเมามันแค่ไหนนะคะ ใครเชียร์ทีมไหนรักทีมไหนคิดว่าทีมไหนจะเป็นแชมป์ uefa champions league นะคะ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามทับยี่สิบสี่ ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันค่ะข่าวต่อไปค่ะ ไปที่เรื่องของสุดหล่อของติ๊กกันหน่อยค่ะ นั่นก็คือโดมินิกโซโบสไลค่ะ โดมินิกโซโบสไลค่ะ ก็ได้ออกมายอมรับนะคะ ว่าการเล่นฟุตบอลในพรีเมียร์ลีกเนี่ย มันยากกว่าบุนเดสลีกาอยู่มากนะคะ สาเหตุค่ะก็มาจากการที่ว่าการเล่นในพรีเมียร์ลีกเนี่ยพรีเมียร์ลีกเป็น การเล่นมีเกมฟุตบอลที่ค่อนข้างเร็ว ซึ่งแตกต่างกับบุนเดสลีกานะคะที่อาจจะมีความเร็วที่แตกต่างกันนะคะในการเล่นในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันไม่ได้มีเวลาให้คิดอะไรเยอะนะคะคือมันจะต้องตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาต้องคิดก่อนที่บอลจะมาถึงตัวนะคะแต่ในขณะเดียวกันค่ะในบุนเดสลีกานะคะเขาเนี่ยยังมองว่าเอ้ยมันยังมีเวลาที่ยังคิดอยู่ให้คิดว่าเอ้ยเราจะทำอะไรในช็อตต่อไปอะไรแบบนี้นะคะแต่ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันแตกต่างออกไปนะคะเขาได้บอกอีกด้วยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยคือการออกสตาร์ทได้ดีเนี่ยมันช่วยตัวเขาได้มากๆแต่บางครั้งเนี่ยเขาอาจจะตั้งมาตรฐานไว้สูงเกินไปนะคะเพราะบางเกมเนี่ยมันไม่สามารถที่จะงัดฟอร์มที่ดีออกมาได้หรือบางครั้งเล่นไม่ดีหรือบางครั้งเราอาจจะเล่นได้แย่ที่สุดในสายตาคนอื่นแต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรสิ่งที่เราพยายามที่จะทำต่อไปคือเราจะสู้ไปด้วยกันนะคะนอกจากนี้ค่ะเขายังได้บอกอีกด้วยนะคะว่าเราไม่ใช่ทีมที่อยู่ตรงอ่าเราไม่เราไม่ได้อยู่ตรงนี้เพื่อที่จะอยู่กลางตารางหรือเราไม่ได้อยู่ตรงนี้เพื่อที่จะ สู้เพื่อการหนีตกชั้นนะคะแต่เรากำลังสู้เพื่อแชมป์พรีเมียร์ลีกสิ่งที่ผมสามารถพูดได้นะคะก็คือการที่ติ๊กพูดไปเมื่อกี้แหละว่าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันเร็วมากๆมันไม่ได้มีเวลาให้คิดเหมือนบุนเดสลีกาเลยคือ เขาต้องพยายามที่จะ เตือนสติต้องพยายามที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะเล่นฟุตบอลก่อนที่ฟุตบอลเนี่ยจะมาถึงตัวนะคะนั่นคือสิ่งที่เขาเนี่ยพยายามที่จะกำชับตัวเองตลอดพยายามที่จะย้ำเตือนตัวเองตลอดว่าต้องเป็นแบบนี้นะต้องคิดต้องทำแบบนี้ก่อนที่บอลจะมาถึงตัวนะคะแน่นอนค่ะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยคือบางครั้งเนี่ยตรงกลางคนมันยืนได้เยอะนะคะจนทำให้คนมันเยอะมากจนทำให้บางครั้งเนี่ยเขาเนี่ยจะต้องฉีกไปเล่นริมเส้นฉะนั้นแล้วมันก็เลยจะทำให้เขาเนี่ยต้องตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาและสุดท้ายนะคะก็ทิ้งท้ายว่าเขาเองนะคะก็ยังชอบการยืนตรงกลางมากกว่าการเล่นริมเส้นอยู่ดีค่ะนี่คือสิ่งที่โดมินิกโซโบสไลนะคะเขาก็ได้ออกมาพูดนะคะว่าเออมันเป็นแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็หลายๆคนก็วิจารณ์ฟอร์มการเล่นของเขานะว่าตอนนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ ฉูดฉาดเหมือน เหมือนก่อนหน้านี้เออคือตอนต้นฤดูกาลเข้ามาคือฟอร์มมันฉูดฉาดมากคือสร้าง Impact ให้กับทีมได้มากมากได้รับคำชมเยอะมากๆคนหนึ่งแต่พอวันนี้ค่ะต้องบอกว่านับตั้งแต่ช่วงโอ้โหแบบ กลางกลางเขาเรียกว่ากลางเอ่อกลางกลางการแข่งขันเนาะก็คือ มันก็ตั้งแต่แมตช์ที่ประมาณสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดขึ้นมาเนี่ยคือ มันก็ต้องยอมรับเลยว่าโดมินิกโซโบสไลเขาก็ไม่ได้มีฟอร์มที่ดีเหมือนอย่างตอนต้นฤดูกาลเนาะก็ก็มารอดูค่ะว่าสถานการณ์เนี่ยท้ายที่สุดมันจะเป็นอย่างไรเวลาที่เอ้ยมีกุนซือคนใหม่เข้ามานะคะแล้วก็ไปที่เรื่องของเยอร์เกนคล็อปกันหน่อยค่ะเมื่อวานนะคะทางด้านเอ่อของลิเวอร์พูลค่ะก็ได้มีการปล่อยนะคะสารคดีพิเศษออกมาค่ะชื่อตอนว่าอ่าเป็นสารคดีค่ะที่มีชื่อว่า Finding Liverpool นะคะ ตอนพิเศษค่ะเป็นตอนของเยอร์เกนคล็อปนะคะก็รวมเรื่องราวต่างๆนะคะเป็นสารคดีแบบสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่กระชับใจความนับตั้งแต่วันที่เยอร์เกนคล็อปเนี่ยย้ายมาที่มามาอยู่ในทีมลิเวอร์พูลนะคะก็ต้องบอกค่ะว่าเขาก็พูดเลยนะคะว่าตลอดระยะไอตลอดชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ยผมคงไม่ได้เดินอย่างเดียวดายต่อไปอีกแล้วนะคะเพราะว่ามีแฟนๆมีลิเวอร์พูลที่คอยเดินไปด้วยกันในความทรงจำซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหหลายๆคนได้ฟังประโยคนี้ก็ต้องบอกว่าอาจจะรู้สึกน้ำตาไหลหรือหลายๆคนได้ดูสารคดีนี้นะคะก็อาจจะรู้สึกว่าเออมัน มัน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 รู้สึกว่าเออวันเวลาเนี่ยมันผ่านไปเร็วเหลือเกินยิ่งเป็นช่วงเวลาที่เรามีความสุข เรากำลังแบบเฉลิมฉลองไปด้วยกันแต่ท้ายสุดเนี่ยมันก็ถึงเวลาที่จะต้องโบกมือลากันโดยที่อาจหลายๆคนอาจจะไม่ได้ตั้งตัวนะคะแต่ที่แน่ๆค่ะก็ถ้าว่าใครอยากจะดูสารคดีเรื่องนี้นะคะก็ไปดูได้นะคะที่ YouTube ค่ะของ Liverpool เอ่อ Liverpool เอฟ ซี นะคะก็หรือในเพจ Official ของ Liverpool เอฟ ซี ก็ได้นะคะก็ไปหาดูกันได้นะคะว่าสารคดีเรื่องนี้มันจะมีความแบบซึ้งแค่ไหนจะถูกใจแฟนๆแค่ไหนจะทำแฟนๆน้ำตาแตกไหมก็ไปรอดูนะคะไปไปหาดูกันได้ไปชมกันได้ค่ะทีนี้ค่ะเราไปที่ข่าวต่อไปกันหน่อยนะคะพรีเมียร์ลีกค่ะก็ได้มีการยืนยันออกมาแล้วนะคะว่าไซมอนฮูเปอร์ค่ะผู้ตัดสินนะคะที่ชื่อเลื่องลือมากๆนะคะที่ตัดสินในเกมที่ลิเวอร์พูลเนี่ยบุกไปพ่ายต่อทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะคะสองประตูต่อหนึ่งแล้วก็มีการแจกใบแดงนะคะสองใบแดงให้กับนักเตะลิเวอร์พูลด้วยซึ่งต้องบอกว่าไม่สมเหตุสมผลมากโดยเฉพาะใบแดงของดิโก้โจต้านะคะก็เขาจะทำลงทำหน้าที่ในการตัดสินค่ะในเกมที่ลิเวอร์พูลนะคะจะเจอกับแอสตันวิลล่านะคะก็คือเอ่อออกไปเยือนค่ะแอสตันวิลล่าที่วิลล่าพาร์คนะคะใน ศึก Monday Night นะคะในคืนวัน จันทร์ที่สิบสามหรือเช้าวันที่สิบสี่นั่นเองนะคะเวลาตีสองเนาะก็รอดูค่ะว่าสถานการณ์ของหงแดงลิเวอร์พูลจะเป็นอย่างไรหลังจากที่ฟื้นมาจากการที่เอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปได้สี่ประตูต่อสองนะคะสำหรับสถิติของไซมอนฮูเปอร์ค่ะในการตัดสินลิเวอร์พูลนะคะต้องบอกว่าในซีซั่นนี้ค่ะเขาตัดสินลิเวอร์พูลไปแล้วทั้งหมดสามเกมด้วยกันนะคะยังไม่รวมเกมที่ถึงนี้นะเขาก็เป็นในลีกนะคะสองนัดค่ะเขาก็ตัดสินในเกมที่ลิเวอร์พูลเนี่ยสามารถเอาเปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าได้นะคะที่แอนฟิลด์ค่ะสามประตูต่อสองนะคะแล้วก็เป็นเกมที่ลิเวอร์พูลเนี่ยบุกไปชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดค่ะสองประตูต่อศูนย์นะคะแล้วก็มีเกมที่เอ่อลิเวอร์พูลค่ะเสมอฟูลแลมด้วยหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะคะในศึกคาราบาวคัพด้วยนะคะจริงๆแล้วสถานการณ์เขาก็ตัดสินไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรนะเอาจริงแต่มันอาจจะมีแบบภาพจำที่ไม่ดีแหละที่ทำให้แฟนๆเนี่ยรู้สึกแบบ จะมาในรูปแบบไหนอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไปรอดูนะคะสถานการณ์นี้และนี่คือกระแสต่างประเทศที่นำมาฝากทุกคนในวันนี้นะคะส่วนพรุ่งนี้จะเป็นกระแสไหนฝากติดตามกันด้วยค่ะแล้วก็คืนนี้นะคะติ๊กกับโอปอมีไลฟ์เวลาหนึ่งทุ่มฝากติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย